สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เจ๊ยังอยู่ในภารกิจเที่ยวพา Paronella Park อยู่นะ คอนเทนต์ของเขาคือ The Dream Continue จ้า นี่เป็นสะพานสะพานขึงนะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าอาจจะเสียวมากเลย เดี๋ยวเจ๊จะพาเดินเที่ยวจ้ะ ข้างล่างเป็นน้ำตกนะเพื่อนๆ ข้างล่างเป็นน้ำตกจ้า สวยงามมากเลยจ้า ข้างล่างเป็นน้ำตกนะจ๊ะ สวยงามมากเลย ตอนนี้เจ๊กำลังเดินอยู่นะ เดินไปเสียวไปจ้า เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนจะหล่นลงข้างล่างนี้เลยจ้า สวยงามมากเลยจ้า สวยงามมากจ้า แต่ขากลับไปนี่เจ๊คงไม่เดินนะคะ เพราะว่าเสียวโคตรโคตรเสียวเลยเพื่อนๆ กลัวมันหล่นลงไปข้างล่างจ้ะ เพราะข้างล่างเป็นน้ำตกนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่คือต้นน้ำตกนะ ส่วนนั้นคือข้างล่างจ้ะ สวยงามมาก สวยงามมากจ้า นั่นคือข้างล่างจ้ะ ข้างล่างที่เราไปถ่ายคลิปก่อนหน้านี้นะ สวยงามจริงๆนี่คนกำลังเดินมาจ้ะ นี่คือเป็นกลุ่มกรุ๊ปทัวร์ของเจ๊ที่มาเที่ยวด้วยกันนะ เป็นหนุ่มออสซี่จ้ะทำงานบัญชี น้ำอาจจะแดงไปนิดนึง สวยงามมากเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า